เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก หัวข้อ มนุษย์คืออะไร ตอนที่หนึ่ง ข้อพระคำหลัก ปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก แล้วพระเจ้าตรัสว่า ให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเรา ตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งาน ให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมด และสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่แปดข้อที่สามถึงเก้า สาม เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ สี่ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่า ที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่า ที่พระองค์ทรงห่วงใยเขา ห้า พระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียว และทรงสวมศักดิ์ศรีกับความมีอำนาจให้เขา หก พระองค์ทรงให้เขาปกครองผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้เท้าเขา เจ็ด คือฝูงแพะแกะและฝูงวัวทั้งสิ้น ทั้งสัตว์ป่าด้วย แปด ตลอดทั้งนกบนฟ้า ปลาในทะเล และสิ่งใดๆ ที่แหวกว่ายอยู่ตามทะเล เก้า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก เนื้อหา เมื่อท่านมองดูดวงดาว ดวงจันทร์ และความงามของธรรมชาติโดยทั่วไป มันยากที่จะไม่สงสัยว่าอะไรทำให้เราเป็นมนุษย์ที่พิเศษเช่นนี้ จนพระเจ้าทรงห่วงใยเรามาก นี่คือสิ่งที่ดาวิดถามในข้อที่สี่ ของบทอ่านพระคัมภีร์วันนี้ว่า มนุษย์เป็นผู้ใดเล่า ที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่า ที่พระองค์ทรงห่วงใยเขา จากข้อพระคำหลักวันนี้ เราเห็นว่าพระเจ้าทรงสร้างเราตามแบบของพระองค์ และทรงมอบความรับผิดชอบและอำนาจปกครองเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างบนแผ่นดินโลกให้แก่เรา ปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ยี่สิบหก แล้วพระเจ้าตรัสว่า ให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเรา ตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งาน ให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมด และสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง ยี่สิบแปด พระเจ้าทรงอวยพรพวกเขา ตรัสกับพวกเขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในท้องฟ้า กับสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมด ดังนั้น ท่านและผมจึงได้รับมอบหมายจากพระเจ้าให้ปกครองโลกนี้ แต่พระเจ้าไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น พระองค์ทรงกล่าวต่อไปในมัทธิว บทที่สิบแปดข้อที่สิบแปด ว่า สิบแปด เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า สิ่งใดๆที่พวกท่านจะกล่าวห้ามในโลก สิ่งนั้นก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์ และสิ่งใดๆที่พวกท่านจะกล่าวอนุญาตในโลก สิ่งนั้นก็จะได้รับอนุญาตในสวรรค์ ย้ำว่า พระองค์จะทรงค้ำจุนพระบัญญัติของมนุษย์บนโลกนี้จากพระบัลลังก์ของพระองค์ในสวรรค์ น่าเสียดายที่เมื่อมนุษย์ทำบาป พวกเขาก็สูญเสียตำแหน่งและอำนาจปกครองที่พระเจ้าประทานให้ตั้งแต่แรกสร้าง นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงส่งพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์ มาเพื่อฟื้นฟูมนุษย์ให้กลับคืนสู่แผนการเดิมของพระองค์และคืนอำนาจปกครองให้แก่เรา ถ้าท่านยอมรับพระเยซูเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของท่านแล้ว ท่านก็ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งในโลกนี้ หนึ่ง ยอห์น บทที่สี่ข้อที่สี่ สี่ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก ถ้าท่านยังไม่ยอมรับพระเยซูเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน ผมขอวิงวอนให้ท่านทำเช่นนั้นเดี๋ยวนี้ เพราะถ้าท่านสามารถละทิ้งบาปได้อย่างแท้จริง สถานการณ์ต่างๆจะไม่ควบคุมท่านอีกต่อไป แต่ท่านจะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์เหล่านั้น เศรษฐกิจจะไม่ตัดสินว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านอีกต่อไป แต่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตาม ซาตานและเหล่ามารร้ายสมุนของมันกลัวบุตรของพระเจ้า เพราะมันรู้ว่าพระเจ้าทรงให้บุตรของพระองค์นั่งอยู่กับพระคริสต์ในสวรรคสถาน สูงกว่าอำนาจและอิทธิพลทั้งปวง เอเฟซัส บทที่สองข้อที่สี่ถึงหก สี่ แต่พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระองค์ทรงรักเราโดยความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์ ห้า ถึงแม้ว่าเราเป็นคนตายเนื่องจากการละเมิด พระองค์ยังทรงทำให้มีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์ พวกท่านได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ หก และพระองค์ทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์ และทรงให้เรานั่งด้วยกันกับพระองค์ในสวรรคสถานในพระเยซูคริสต์ นี่คือเหตุผลที่เมื่อใดก็ตามที่มีคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนมาขอให้ผมอธิษฐานให้ ผมจะถามคำถามแรกว่า คุณบังเกิดใหม่แล้วหรือยัง ถ้าคนนั้นยังไม่บังเกิดใหม่ แม้ว่าผมจะอธิษฐานและปัญหาจะได้รับการแก้ไขแล้ว ปัญหาที่แย่กว่าอาจจะเกิดขึ้นกับเขาหรือเธอ เพราะคนนั้นยังคงตกเป็นเหยื่อของซาตานอยู่ ท่านที่รัก รากฐานของทุกวิธีแก้ปัญหาที่แท้จริงที่ท่านอาจมีนั้นอยู่ในพระเยซูคริสต์ ท่านต้องกลับใจจากบาปใดๆที่อาจอยู่ในชีวิตของท่านและยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน หากท่านยังไม่ได้ทำเช่นนั้น จงแน่ใจว่าท่านดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์โดยยึดมั่นในพระวจนะของพระองค์และเชื่อฟังคำสั่งสอนทั้งหมดของพระองค์ เมื่อท่านทำเช่นนั้น ท่านจะประสบความสำเร็จที่ดี และมีอำนาจเหนือทุกความท้าทายที่เข้ามาในชีวิตของท่านอย่างแท้จริง ประเด็นสำคัญ แผนการดั้งเดิมของพระเจ้าคือให้ท่านปกครองเหนือทุกสถานการณ์